สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจดันโจนะ คลิปนี้เราอยู่กับเกม NIKKE นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครใหม่ล่าสุดที่เข้ามาในตู้ตอนนี้นะ นั่นก็คือเอดเมดผู้เพียบพร้อมนะครับผม ก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหาของคลิปวิดีโอเนี่ยอยากให้เพื่อนๆรับชมสิ่งที่น่าสนใจของช่องผมกันก่อนนะครับ สนับสนุนโจดันโจได้เพียงแค่คุณกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน นอกจากนี้ก็ยังมีระบบสมาชิก ซึ่งเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าสิบ บาท และเพื่อนๆก็จะได้รับอีโมจิสัตว์โลกน่ารัก และสินค้าใหม่ในช่องกระเป๋าร่มพับได้มี สอง ลายให้เลือก สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจโจดันโจใบละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท สั่งซื้อ สอง ใบส่งฟรี และอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถสนับสนุนค่าเทอมลูกของผมได้นั่นก็คือ Super Thanks นั่นเองนะครับ ส่วนใครไม่สะดวกก็เพียงแค่กดไลค์และก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นการสนับสนุนแล้วนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย YADA Game Center เพชรของที่นี่เจียระไนมาแล้วทุกเม็ด ไม่มีแร่เกลือ มีแต่แร่เพชร โจดันโจใช้บริการมาแล้วกว่า หนึ่ง ปีเต็ม ถ้านึกถึงร้านเติมเกมมือถือ นึกถึง YADA Game Center โอเคครับเพื่อนๆ ผมอาจจะไม่ได้รีวิวตัวละครตัวนี้เยอะนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อมูลที่พูดต่อเนื่องจากคลิป preview skill ตัวละครนะ ถ้าใครอยากได้การวิเคราะห์ skill ตัวละครเนี่ย ซึ่งไม่ได้เปลี่ยนจากความคิดเห็นของผมตอนที่ preview ไปนะ สามารถไปดูคลิปวิดีโอนี้ใต้คอมเมนต์วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะปักหมุดลิงก์ไว้ให้นะครับผมสำหรับใครที่อยากดูข้อมูลย้อนหลังนะ อ่ะโอเค ทีนี้มาดูเรื่องการใช้งานรวมไปถึงเรื่องว่าควรจะเปิดตัวละครตัวนี้ไหม เดี๋ยวผมจะสรุปให้ในท้ายคลิปวิดีโอนะ ซึ่งจุดเด่นของเอดเนี่ยยังคงเป็นในเรื่องของการสร้างโล่ที่สามารถกัน debuff ได้นะครับผม ซึ่ง skill ที่ หนึ่ง กับ skill ที่สองเนี่ยจะให้โล่นะครับ ส่วน burst skill เนี่ยจะเป็นในเรื่องของ concept การเพิ่มเลือด แต่ไม่ฟื้นฟู เอช พี นะครับผมเอเนี่ยเข้ามาในเกมตอนวันสุดท้ายของ Solo Raid Crystal Chamber นะครับผม ซึ่งตอนแรกที่ผมคาดเดากันเนี่ยว่าเอเนี่ยจะทำให้ไม้เล็กหรือว่าไม้แอนนิสซัมเมอร์เนี่ยซึ่งผมคาดการณ์ว่าเอ็ดเนี่ยจะใช้ได้ดีใน สอง ไม้นี้นะ สามารถทำคะแนนได้ง่ายขึ้น หรือว่าเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะ แต่ผลปรากฏว่าพอลองใช้จริงแล้วเนี่ย ผมก็ได้ความรู้ใหม่นะครับผมว่า Private ร่างปกติย้ำอีกทีนะครับ ร่างปกติที่ skill ที่หนึ่งเนี่ยเขาจะมีการลดความจุกระสุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันคือ debuff ถ้าสมมุติว่าเราไปเล่นใน Solo Raid คอนเทนต์ตีบอสใช่ไหมครับ ทีมที่เราจะใช้ในซีซั่นนี้เนี่ย ถ้าสมมติว่าคุณเล่นทีมแอนนิสใช่ไหมครับ ก็จะเป็นโดโรธีคู่กับไพเวตี้ซึ่งจะเป็นทีมกระสุนหน้าสุดท้ายเอามา buff ให้แอนนิซัมเมอร์เนี่ย ซึ่งมี skill ที่สองเนี่ยที่เมื่อยิงกระสุนหน้าสุดท้ายไปแล้วเนี่ยเขาจะ proc damage ที่แรงมากๆเลยก็คือ สามร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่เลเวลสิบเนี่ยทำให้แอนนิซัมเมอร์เนี่ยเก่งมากๆ เป็นตัวละคร ดี พี เอส ธาตุไฟฟ้า ซึ่งเอามาตีบอสธาตุน้ำที่เป็น Crystal Chamber เนี่ยเก่งมากๆเลย และเป็น top ไม้ของทีมใน Solo Raid ครั้งนี้ด้วยนะครับ แต่ผลปรากฏว่าเบอร์สองที่ว่างงานอยู่เนี่ย ซึ่งเราอาจจะเล่นโพลี่ แมสควินซี่อะไรพวกนี้นะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้อยากจะยิงวงหิน ตอนแรกผมคิดไอเดียไปว่าเราจะเอาเอสเนี่ยมากัน debuff แล้วก็ให้ทีมแอนิซัมเนี่ยยิงวงซ้ายนะ โอเค ผลปรากฏว่าอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับ ตอนนี้คือตัวละครทุกตัวละครเนี่ยเรามีโล่ที่เป็นเอฟเฟกต์อ่ะเพื่อนๆเห็นใช่ไหมมันคือโล่ที่เอาไว้กัน debuff นะครับ ผลปรากฏว่าถ้าสมมุติว่าผมกด burst
私の番や。ワンちゃんみんな。
เมื่อผมกด Burst Priority ไปแล้วครับผม ผลปรากฏว่าโล่เนี่ยมันล้าง debuff ลดแม็กกระสุนทิ้งครับผม เพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้เลยนะครับว่าเราไม่มี debuff ลดแม็กกระสุนนะ ซึ่งมันทำให้แอนิซัมเนี่ย ต้องยิง สอง นัดนะครับ ถึงจะ proc skill ที่ สอง ได้นะ กลายเป็นว่า nerf แอนิซัมเฉยเลย เล่นกับแอนิซัมไม่ได้นะครับผมซึ่งนี้ยังไม่นับ burst ของ skill เอ ทู อีกนะครับ skill เอ ทู โหมด B เนี่ยเขาจะมี debuff นะครับผม นั่นก็คือการลด เอช พี ตัวเองทุกๆ หนึ่ง วินาทีนะ เดี๋ยวผมจะกด burst เอ ทู ให้ดูนะครับผม Ritter เอ แล้วก็เอทู
最高のサービスでおもてなしいたします。
ผลปรากฏว่าเราไม่มี buff โหมด B ครับผม เห็นไหม อันนี้คือกด burst ไปแล้วนะ แต่ไม่มี buff โหมด B ครับ เพราะว่า เอถือว่าโหมด B ของ เอ ทู เนี่ยเป็น debuff นะครับผมก็กลายเป็นว่าบางตัวละครเนี่ยเล่นกับเอดไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งโมเดเนียเนี่ยก็มี debuff ที่เขาจะติด debuff ให้กับตัวเองนะ นั่นก็คือการลดแม็กกระสุนจาก skill ที่หนึ่งนะครับผม ซึ่งตรงเนี้ยยิงครบ สองร้อย นัด เขาจะติด debuff ลดแม็กกระสุนหนึ่ง stack นะครับผม ก็คือลด ห้าเปอร์เซ็นต์นะ ซึ่งกลายเป็นว่ายิงไป สองร้อย นัดเนี่ย debuff มันออกเร็วกว่าที่เอ็ดกันได้นะครับผม เพราะว่าเอ็ดเนี่ยจำเป็นจะต้องยิง สี่ร้อยยี่สิบ นัดจาก skill ที่สองนะ ถึงจะสามารถสร้างโล่ภูมิคุ้มกัน debuff ได้นะครับผม ซึ่งมันใช้จำนวนเยอะเกินไปนะครับผมในการสร้างโล่ debuff นะ อันนี้คือ footage ที่ผมเอาน้องเอ็ดไปใช้ตีบอสคริสตัลแชมโบอันนี้ยังไม่มีโล่ อ่านี้ยังไม่มีโล่ โอ้โห คือโล่แบบ คือคุณต้องหน่วงวงนะเว้ย คุณยิงมั่วไม่ได้นะ เนี่ยโล่มาพอดี สี่ร้อยยี่สิบนัดคือทันพอดีอ่ะ
私は道を照らし
โอ้โห โอ้โห เป๊ะพอดี โอ้โห เป๊ะพอดีเลย พอมาเล่นทีมไม้ห้าแล้วเนี่ย ผลปรากฏว่าก็ไม่ได้ถอดสมองเล่นขนาดนั้นในการที่เอาไปตีคริสตัลแชมโบนะครับผม เพราะว่าคุณจำเป็นจะต้องหน่วงวงซ้ายแบบเกือบจะปิ่มหลอด เพื่อที่จะทำให้เอดเนี่ยสามารถสร้างโล่กัน debuff ให้ทันนะครับ ถ้าคุณยิงเร็วเกินไปเอดจะสร้างโล่กัน debuff ไม่ทัน เพราะว่าบอสจะใช้ debuff ก่อนนะครับซึ่งถ้าสมมุติว่าอยากให้เอดเนี่ยมี rotation ในการสร้างโล่ที่ดีขึ้นเล็กน้อยมากๆนะครับผมสามารถทำ overload เพื่อหา ความจุกระสุนได้นะครับ แต่ถามว่าจำเป็นไหมไม่จำเป็นนะครับ และไอ้โล่กัน debuff เนี่ยมันก็ใช้กับบอสหลายๆตัวที่มีสถานะผิดปกติไม่ได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นโมเดเนียเนี่ยเขาจะป่า stun สองครั้งนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเอ็ดยื่นหน้านะ อันนี้กันหนึ่งอ่ะแต่ติด stun ครั้งที่สองอยู่ดี เห็นไหมครับว่าโล่มันแบบ มันเหมือนทำมาเพื่อขาย Crystal Chamber โดยเฉพาะเลยนะครับ แต่ถามว่าเล่นง่ายไหมก็เล่นก็เล่นยาก และมาก่อนที่ Crystal Chamber จะออกแค่วันเดียวนะครับโอเค หลายๆคนก็อาจจะบอกว่า เอ้ย แต่ผมจะเอามาใช้ในการการใบ้ครับพี่ เพราะว่าบทที่ ยี่สิบสาม เนี่ย มันมี Rapture ที่เป็นถังน้ำนะ ถ้าชื่อจริงๆ เนี่ย มันจะชื่อว่า Launcher นะครับ แต่ตัว Launcher เนี่ย มันจะยิงหลอดไฟออกมา ซึ่ง อ่า ชื่อจริงๆ มันคือแบตเตอรี่ ไอ้สองตัวเนี่ย มันจะ combo กัน เพื่อนๆ จะติด debuff ที่เป็นใบ้นะครับ พอเพื่อนๆติดใบ้แล้วเนี่ย เอกกันได้ไหม ก็ได้ แต่มันยิงหลายตัวเพื่อนๆกรณีเดียวกับโมเดเนียเลยก็คือมัน stun สองที อันนี้มันยิงหลอดไฟสองครั้งสามครั้งเงี้ย คุณอาจจะกันหลอดไฟได้แค่อันเดียวเว้ย แต่หลอดไฟมันโผล่มา สามสี่ ตัว ในขณะที่ damage คุณปิดไอ้ Launcher ที่เป็นถังน้ำที่มัน spawn ไอ้พวกเนี้ยมาไม่ได้ ก็เช้งอยู่ดี คุณพอ get ไหมครับ เพราะฉะนั้นสรุปให้เพื่อนๆฟังเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าใครไม่ได้อวยตัวละครเอดนะครับผม ผมแนะนำว่าให้ข้ามและไปรอเอดเนี่ยเข้าตู้รับสมัครทั่วไปเอาเองนะครับผมก็สามารถมาแก้ไขในรายการปรารถนาได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมเชียร์นะว่าเพื่อนๆไม่จำเป็นที่จะต้องกดเลยแม้แต่ตัวเดียวไม่ต้องเอาสิบโลไปลองด้วยนะครับสำหรับคนที่แบบสายฟรีสายเติมสายงบน้อย รวมไปถึงเพิ่งมาเล่นได้หนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์หรือว่าชนกำแพงหนึ่งร้อยหกสิบไม่กดทุกกรณีนะครับสำหรับตู้เอดนะครับข้ามเลยนะครับผมเพื่อไม่ให้เปลืองเพชรแล้วก็เปลืองใบกระชานะไปรอกดตัวที่สามารถทำให้ ไอ ดี ของคุณเติบโตแล้วก็ทำอะไรได้เยอะมากกว่านี้ดีกว่านะครับผมแต่ถ้าใครอวยเนี่ยก็สามารถกดมาสะสมไว้ใน ไอ ดี ได้นะครับผมแต่โอกาสในการใช้เนี่ยก็น้อยมากๆเลยนะเพราะว่าผมก็อธิบายไปให้ฟังแล้วนะครับว่าการกัน debuff ได้เนี่ยมีน้อยมากๆในสถานการณ์ที่มันจะที่ด่านหรือว่าบอสเนี่ยใส่ debuff แค่ครั้งเดียวนะเหมือนเขาทำมาเพื่อขาย Crystal Chamber ซึ่งเป็น solo raid ใน patch ปัจจุบันนี้โดยเฉพาะเลยนะครับเอจะใช้ได้เยอะขึ้นก็ต่อเมื่อ ผู้พัฒนาสร้างคอนเทนต์ที่บอสใส่ debuff ครั้งเดียวเพิ่มขึ้นมาในเกมอีกนะครับผมก็อาจจะหุ้นขึ้นในอนาคตได้แต่ในปัจจุบันตอนนี้โอกาสใช้น้อยมากๆเลยนะครับรวมไปถึงผู้เล่นใหม่เนี่ยก็ไม่ได้ใช้แน่นอนอยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่เวลาผ่านคอนเทนต์ผ่านด่านเนี่ยเราจะใช้ damage ในการผ่านด่านนะครับซึ่งตัวละครเบอร์สองเนี่ยมันก็มีตัว buff ดีๆอย่างเช่นนากะหรือว่าบองอะไรพวกนี้นะที่เป็นตัว meta ทำให้เบอร์สามของเราเนี่ยตีแรงมากยิ่งขึ้นนะแต่เอเนี่ย buff attack น้อยมากๆเลยนะครับแล้วก็อิงจาก base attack ตัวเองด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นอ่า buff เนี่ยก็ scaling แย่นะไม่สมกับเป็นตัวละครที่ออกมาหลังจากเกมเปิดได้หนึ่งปีเลยครับเหมือนตัวละคร gen หนึ่งที่ออกมาเมื่อปีที่แล้วเลยครับไม่ได้เก่งมากมายอะไรขนาดนั้นเลยนะครับถ้าสมมุติคุณไม่อวยคุณก็ข้ามได้เลยนะและถ้าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้กับโจดันโจด้วยนะคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับเพื่อนๆสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม
Final battle, give it all I've got. You think you're tough, so come on, bring me your best shot. I live for my crusade, I die for a crusade. This is the final battle, give it all we got.